สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชม รับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKIM 563 Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง ปักหลัง ระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม ปี 2566 นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคมโดยประมาณนะคะ เอาล่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์คะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ก็ถือได้ว่าในเรื่องเกี่ยวกับปัญหา อุปสรรค ศัตรู ภาระทั้งหลาย ในดวงชะตาของคุณนั้น ก็น่าจะค่อยๆลดน้อยลงไปแล้วนะคะ เพราะว่าในวันที่ 18 สิงหาคม ดาวอาทิตย์จะย้ายออกจากภพอริได้สักทีนะคะก็ย่อมจะส่งผลดีกับชาวกุมภ์ ทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ทั้งในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุนคุณมากขึ้น และตัวของคุณเองในช่วงนี้ ก็จะรู้สึกได้ถึงความผ่อนคลาย จะไปทำอะไรก็จะมีความสบายใจที่มากขึ้น ในหลายเรื่องหลายอย่างค่ะ แต่ขณะเดียวกัน ในวันที่ 18 สิงหาคมนะคะ ดาวอังคารจะยกย้ายเข้าสู่ภพมรณะเอาล่ะตรงนี้ก็แปลว่าเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูง สังคม ของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ก็จะมีห่างหายกันไปบ้าง เพื่อนจะไม่ค่อยมาหา หรือตัวคุณจะรู้สึกเหงาขึ้นมานิดหน่อยค่ะ และในบางคนเนาะคุณอาจจะได้รับข่าวคราว ข่าวสาร เกี่ยวกับเพื่อนกับคนใกล้ชิด อาจจะมีอาการเจ็บป่วยไม่สบาย หรืออาจจะได้รับข่าวเกี่ยวกับการล้มหายตายจากกันไปก็ได้ค่ะแต่ใดๆก็ตาม สิ่งดีๆในเดือนนี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีธาตุไฟนั้น จะส่งผลดีทั้งในเรื่องของเงินทอง ทั้งในเรื่องของรายได้ และโชคลาภที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวชาวลัคนาราศีกุมภ์ ดาวพระราหูดาวประจำตัว ยังโคจรโยกหน้าลัคนาเป็นเทวีโชคอยู่ก็นับว่าดวงชะตาของคุณยังเข้มแข็ง ยังมีปฏิภาณไหวพริบ สามารถจะเอาตัวรอดได้จากสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ แต่เอาละสิ่งที่อาจจะยังเป็นจุดเสียในดวงชะตา นั่นก็คือดาวเสาร์ค่ะ ที่ยังโคจรถอยหลังทับลัคนานี่แหละ จะทำให้ชาวกุมภ์ อารมณ์ความรู้สึกของคุณจะมีความผันผวน จะคิดมาก จะคิดเยอะ และคุณจะต้องระวังความทุกข์ความเครียดที่สะสมเอาไว้บ้างก็ดีนะคะ แต่เอาละค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์ อย่างน้อยที่สุด การที่ดาวอาทิตย์ย้ายออกจากภพอรินั้น แม่หมอมองว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจะมีความปลอดโปร่ง มีความโล่งใจมากขึ้น และการที่ดาวหลายดวงค่ะในตอนนี้ยังไม่ได้โคจรอยู่ในมุมที่เสียหายมากนัก ก็ถือว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ชะตาชีวิตของชาวกุมภ์จะอยู่ในจุดที่สามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ด้านการงาน ดาวการงานของชาวกุมภ์จะย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 18 สิงหาคมค่ะ ก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ อยู่ๆชาวกุมภ์นะจะรู้สึกขี้เกียจ รู้สึกเบื่อหน่าย ในงานที่ทำอยู่เอามากๆเลย แต่เพราะมาตรฐานความเป็นมหาจักรของดวงดาว ก็ทำให้ต่อให้คุณจะขี้เกียจอย่างไรก็ตาม เบื่อยังไงก็ตาม ก็ต้องอดทนทำไป ในบางคนนะคะ ก็มีเกณฑ์จะต้องเดินทาง เพราะหน้าที่การงานมากขึ้นค่ะ ภาพรวมการงานถือว่าสำหรับชาวกุมแล้ว ยังประคับประคองตัวทำต่อไปได้ คนค้าคนขายช่วงนี้ถ้าไม่ติดว่าฝนตก คุณก็ยังพอค้าขาย ทำกำไรได้ตามเป้าหมาย แต่สิ่งที่ชาวกุมอาจจะต้องระวังในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือคุณมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบาย เพราะการทำงานก็ได้นะคะ ด้านการเงินและโชคลาภถ้าดวงการงานของคุณยังไม่ค่อยพุ่ง แต่ว่าดวงการเงินและโชคลาภของชาวกุมนั้น นับว่าจะยังพุ่งแรงอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าดาวอาทิตย์ได้ย้ายเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีธาตุไฟ ก็ย่อมจะส่งพลังงานแห่งความมั่งคั่ง มั่นคง ไปยังดาวการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมที่โคจรอยู่ในราศีธาตุไฟเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นแปลว่าปัญหาทางการเงินที่เคยติดขัดจะได้รับการแก้ไข จะมีคนช่วยเหลือ support ด้านการเงินให้กับคุณ และก็ถือว่าในช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเอง จะได้รับข่าวดีทั้งในเรื่องของการเงินและโชคลาภเข้ามา หรือถ้าหากคุณมีปัญหาด้านการเงินก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือจะไปขอเครดิตสินเชื่อใดๆช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ผ่านสูงค่ะ ภาพรวมการเงินก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกุมแล้ว จะยังมีโชค ยังมีเงินเข้ามาอยู่ตลอด หรือถ้าหากติดขัดยังไงก็ตาม คุณก็ยังจะหาทางออกได้อยู่เสมอนะคะ ด้านความรัก เอาละค่ะ ถ้าคู่ไหนนะคะ ที่อาจจะทะเลาะกันมาหนักมากเลยในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ หลังวันที่ 18 สิงหาคม ถือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาอยู่ในจุดที่คุยกันได้แล้วล่ะค่ะ ดังนั้นถ้าใครที่มีปัญหา แม่หมอขอให้ใช้ช่วงเวลานี้นะคะ ในการที่จะไปประสานรอยร้าว หรือว่าเคลียร์ปัญหาที่มีอยู่ จะทำให้ความรักของคุณกลับมามั่นคงอีกครั้ง สำหรับคู่ที่รักกันดีอยู่แล้ว ถือว่าน่าจะเป็นจังหวะเวลาแห่งการช่วยเหลืออุปถัมภ์ซึ่งกันและกันค่ะ ความรักของคุณอาจจะไม่ได้หวือหวานะคะ แต่ก็ถือว่าจะช่วย support กันและกัน ส่วนคนที่โสดอยู่นะคะ ดาวความรักของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆเลย แต่มันก็ติดตรงที่ดาวศุกร์ยังถอยหลังอยู่นะคะ ก็ถือว่าโอกาสที่เราจะสมหวังมันมีค่อนข้างน้อยค่ะ เดี๋ยวรอเดือนหน้านะคะ กันยายน ดาวศุกร์ย้ายมาเล็งลัคนาของคุณอีกครั้ง ตอนนั้นค่อยเปิดหัวใจ ชาวกุมจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชัวร์กว่านะคะ ด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องระวังอุบัติเหตุทางน้ำนะคะ หรือบางทีคุณจะแพ้น้ำ แพ้อากาศ อาจจะเป็นโรคที่มากับฟ้าฝนนะคะ เช่นเป็นหวัด เป็นไข้ ปวดศีรษะ ตัวร้อน ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และที่สำคัญก็คือใครที่ต้องขับรถต้องเดินทาง ก็ขอให้ระมัดระวังอุบัติเหตุ ระวังในเรื่องของถนนลื่นกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM 563 ด้วยนะคะ ยังไงแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานในการที่จะทำคลิปใหม่ๆ ออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ แม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนากุมราศีกุมทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีโชค มีลาภนะคะ ขอให้ถูกหวยถูกรางวัลกันทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ